รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ไปไปมามาคู่นี้จากเมื่อวานนี้นะครับผมเหมือนจะเหลืออยู่คนละ
ค่ะ
สี่พัน แต่สุดท้ายสามารถดึง สี่พัน ตรงกลางนั้นกลับไปได้โดยแชมป์คุณต่อนะครับตอนนี้เลยขึ้นนำอยู่ถึง เก้าพัน ต่อ สามพัน พี่โหนกครับ เรามาไกลนะพี่
เออ
เออเราเดินทางมาปิดร้านหมูกระทะแล้วด้วยเนี่ยเออปิดเพื่อมาที่นี่ปิดหรือเปล่าเนี่ยพี่
ปิดเลยครับ
ปิดเลยใช่ไหมเพื่อมาแข่ง
ปิดเลย
Davinci เพราะฉะนั้น คุณต้องทำให้ได้ตอนนี้เหลือ สามพัน สู้เท่าไหร่ดีครับ
ค่ะ
เอาสองพันแล้วกันครับสอง
สองพัน เลยมานะฮะรวมเป็น
นี่
สี่พัน ตรงกลาง แบบนี้สิเพราะถ้าเกิดคุณดึง สี่พัน นี้กลับไปได้ คุณจะกลับมาตามที่ ห้าพัน ต่อ เจ็ดพัน จะห่างกันอยู่เพียงแค่ สองพัน เท่านั้นเองแต่ต้องทำให้ได้นะครับเพราะถ้าเกิดทำไม่ได้ ข้อหน้าไม่ว่าจะอย่างไรต้องหมดหน้าตัก แต่เรายืนเพิ่งไปพะวงตรงนั้นเอาข้อนี้ก่อน สี่พัน นี้กลับมาให้ได้ก่อน สำหรับแชมป์เองครับถ้าเกิดดึง สี่พัน ไปได้กำไรทันที หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ นั่งจนเหน็บกินเลย
เบอร์เจ็ดทีมซิลค่ะ
ต่อครับ
พระชายา
พระชายา ถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะพระนะครับผมบอกว่านั่งจนเหน็บกินเลยก็คือพระชานั่นเองส่วนภาพที่สองภาพของยาง่ายๆเลยครับพระชายา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน ครับ หายใจลึกๆครับพี่โหนกครับ หมดหน้าตักแต่ไม่ได้แปลว่าหมดโอกาสนะครับเราต้องตั้งสมาธิให้ดี หมดหน้าตักคุณโหนกครับมาครับ รวมกันเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางนี้ถ้าเกิดคุณโหนกดึงกลับมาได้นะครับนั่นหมายความว่าข้อหน้าก็ต้องทำให้ได้อีกครั้งหนึ่งถึงจะพ้นโซนอันตรายแต่สำหรับคุณต่อเองปิดจ็อบได้ก็รับไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน กับแชมป์สมัยที่สี่ สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
พิณแก้หวัด สมพลเขียน พิณแก้หวัด สมพลเขียน พิณแก้หวัด สมพลเขียน
เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งครับดูนะฮะว่าจะไปถึงเขาหรือเปล่าเที่ยวนี้
พิณแก้หวัดสมพลเขียน
ขอให้ถึงนะคะ กดหลายรอบมาก
พิณแก้หวัด สมพลเขียน พิณแก้หวัด สมพลเขียน
โอ้โหยินดีด้วย
หมดเวลา
มาถึงแล้วนะคะ คุณต้อมตอบว่า
ยากไร้ครับ
ยากไร้ แบ่งกับท่านผู้ชมทางบ้านเป็นคนละพันครับ
ขอให้รางวัลความพยายาม เพราะว่ากดมาหลายรอบมาก ครั้งนี้มาถึงแล้วนะคะ รับไปเลยเป็น gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันค่ะ
กินแก้หวัดก็คือยาสมพลก็คือพี่ไก่สมพลก็เอากอไก่มาใส่กลายเป็นคำว่ายากและส่วนคำว่าเขียนภาษาอังกฤษก็คือ
อย่า ยาก
write นั่นเองยาก write ออกเสียงให้ชัดยากไร้สุดยอดครับ และนั่นก็หมายความว่าคุณต่อของเราไปต่อกับการเป็นแชมป์สมัยที่สี่เงินสะสมไปอีก หนึ่งหมื่น ครับ และขอเสียงปรบมือให้กับคุณโหนกครับวันนี้ลาเราไปก่อนครับพร้อมกับเงินสตีล สี่พัน บาทครับขอบคุณมากครับคุณโหนกครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวเลขสวยจริงๆนะครับผม Advance ทีละหมื่นทีละหมื่นนะครับสำหรับคุณต่อนะครับตอนนี้แชมป์สี่สมัยแล้วเงินสะสมรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาทครับ เงินสะสมครึ่งแสนเข้าไปแล้วครับน้องเชียร์
ค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เดินทางสวยงามอย่างนี้ แต่ว่าจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดหรือเปล่า อยู่ที่เขาคนต่อไปค่ะ แรนดอมค่ะ
เบอร์สองครับ
เบอร์สองจ้าโอ้โห เป็นไงบ้างคะคุณคุณวุฒิ
ครับ
แชมป์ของเรานิ่งมากเลย
เก่งมากครับ
เก่งมากนะคะแต่เราอย่ายอมนะ
ได้ครับสู้เต็มที่ครับ
สู้ๆค่ะเต็มที่นะคะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือกับคุณวุฒิค่ะ
สวัสดีครับคุณวุฒิครับ
ครับ สวัสดีครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นครูครับ
เป็นคุณครู
ครับ
อ่าสอนวิชาอะไร
เอ่อคณิตศาสตร์ครับ
คณิตศาสตร์อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องการคำนวณนี่ก็ต้องไม่ธรรมดา
อุ้ย คิดไวแน่นอน
หัวต้องไว พร้อมไหมครับคุณวุฒิ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับเพิ่งมา
ครับเพิ่งมาเลยครับ
เพิ่งมาก็ต้องลงมาแล้วนะครับผมแสดงว่าคุณต่อเองก็ยังไม่เคยเห็นฝีไม้ลายมือของคุณวุฒิ
ค่ะเพิ่งมาอย่าเพิ่งรีบไปนะคะ
อ่าครับ
นะคุณต่อครับพร้อมไปต่อไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะครับมาครับ Davinci ใส่ให้คนละหนึ่งหมื่นครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางใครได้ไปขึ้นนำก่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน Davinci ขอ สามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสภาพมาครับ ไปก่อนนะในภาพสุดท้าย สิบวินาที
โอ้โหมั่นใจ ตกใจแหละ
เบอร์เก้าครับทีมซิลตกใจตัวเองด้วยกดได้
เบอร์เก้าค่ะ ดิฉันก็ตกใจคุณตกใจค่ะ คุณอ้อนเป็นโอกาสของคุณตอบว่า
คุณอ้นครับ ตอบครับ
ที่ระบายครับ
ที่ระบาย เอาไปเลย สองพัน
ดิฉันก็ตกใจคุณค่ะคือต่อให้ปุ่มไม่ติดเนี่ยเราก็ต้องหันไปดูเขาอยู่ดี
ไม่แล้วเป็นคนเดียวที่กดด้วยนะ
ใช่ปักแล้วก็
เป็นคนที่กดแล้วตกใจเหมือนกับว่าแข่งกดกับคนอื่นแล้วตัวเองได้
ตกใจ อ่า ใช่ติดเองตกใจเองนะคะแต่ไม่ต้องตกใจนะพี่อ้นนะรับนะคะนอกจากเงินสตีลค่ะรับ gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นไปด้วยค่ะ
ภาพแรกห้าสิบตารางวาหมายถึงที่ดินหรือที่นั่นเองภาพที่สองมาอีกแล้วพี่ระมาอยู่กับเราทุกวันวันละหลายๆรอบและภาพสุดท้ายไปก่อนนะก็คือการ
ค่ะ
bye bye หรือ
บาย
bye นั่นเอง ที่ระบายหลุดไป สี่พัน ครับทำให้ทั้งคู่ตอนนี้เหลืออยู่คนละ แปดพัน
อ่า
ไม่เป็นไรลองดูใหม่ มาครับคนละ สองพัน รวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เซลล์ค่อยๆปล่อย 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 เซลล์ค่อยๆปล่อย
ห้าวินาที
เซลล์
เบอร์ห้า
ห้า
ค่อยๆปล่อย
กดได้อีกแล้ว
โอ้โห
และก็เป็นโอกาสของเธออีกครั้งที่จะได้แบ่งกับท่านผู้ชมทางบ้านครับตอบว่า
มา มาเลยค่ะ
ลดหย่อนค่ะ
ลดหย่อน รับไป สองพัน ครับ
เก่งวันนี้รับไปเลยค่ะ gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะบิล
ลดหย่อนนะครับเพราะว่าเซลล์ตรงนี้นะไม่ใช่พนักงานขายนะฮะแต่เซลล์เขาลดราคาลดนะฮะค่อยๆปล่อยก็คือการค่อยๆหย่อนนั่นเองลดหย่อน
ค่ะ
ตอนนี้เข้าลูปเดิมอีกแล้วครับคุณต่อครับผม มาเสีย สี่พัน ตรงกลางนี้ไป ก็ต้องลงมาอีกคนละ สองพัน ตรงกลางมาครับ รวมเป็น สี่พัน ตรงกลางและเป็นภาพเดิมนะครับถึงสามเกมซ้อนเลย สี่ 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 ที่ scoreboard นะครับ สี่พัน อยู่ตรงกลางและแบ่งกันอยู่อีกคนละ สี่พัน รวมทั้งหมดตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เรามาดูกันว่าจะเก็บไปได้ทั้งหมดหรือเปล่าหรือจะปล่อย สี่พัน นี้ หลุดไป สี่พัน ตรงกลางใครได้ไปขึ้นนำ แปดพัน ต่อ สี่พัน ครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
เจ้าหนี้
เจ้าหนี้ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของคนที่กำลังโดนโจรจี้อยู่นะฮะมีดส่วนภาพที่สองก็ผลไม้ที่เน่าจี้เน่าผลกับเจ้าหนี้ แปดพัน ต่อ สี่พัน ครับ คุณวุฒิครับจากเสมอกันอยู่เขานำไปแล้ว
ครับ
สู้เท่าไหร่ดีครับ
สู้เอ่อหนึ่งพันก่อนครับขอตั้งสติก่อน
หนึ่งพัน ก่อนนะฮะมาครับรวมเป็น
ครับ
สองพัน ตรงกลาง วันนี้มีลูกศิษย์คอยดูคอยเชียร์อยู่ไหมฮะ
น่าจะมีครับ
น่าน่าจะมีนะรู้ไหมครับว่าเราจะมา
<laughs>
ยังไม่ได้บอกเลยครับ
เออยังไม่ได้บอกเลยเอาถ้าใครดูอยู่ตอนนี้ก็เชียร์อาจารย์วุฒิด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะว่า สี่พัน ตรงกลางนี้ถ้าดึงกลับไปได้เสมอกลับมาเสมอกันที่ หกพัน แต่ถ้าไม่ได้ ปล่อยหลุดไป ข้อหน้ามีโอกาสต้องหมดหน้าตัก นะครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ ห้าวินาที
ทีมสตีลว่าไงคะ ไม่ได้เลยค่ะ
น่าเสียดายมากเลย ภาพแรกเป็นภาพของข้าวโพดที่เขาเรียกว่าอะไรฮะฝักข้าวโพดมีดกำลังสับอยู่แปลว่าเขากำลัง
แยกแบ่ง
แบ่งฝัก แล้วภาพที่สองและภาพที่สามจริงๆเป็นภาพเดียวกันแต่ก็ถูกแบ่งออกมาอีก
อื ม ค่ะ
แล้วแบ่งเป็นภาพอะไรล่ะภาพที่รถกำลัง
ฝ่าไฟแดง
ฝ่า ไฟแดงก็แบ่งฝ่าใส่ยอยักษ์ปิดท้ายเข้าไป
อืม
แบ่งฝัก แบ่ง
ฝ่าย
ฝ่าย Davinci ขอคืน
โอ้โห
สี่พัน ตอนนี้นะฮะทั้งหมดเหลืออยู่ แปดพัน หกพัน อยู่ที่แชมป์ สองพัน อยู่ที่คุณวุฒิซึ่งหมายความว่าข้อนี้ หมดหน้าตักคุณวุฒินะครับ หมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดโอกาสอย่างแน่นอน มาครับคนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลางซึ่งถ้าคุณวุฒิเนี่ยข้อนี้โอกาสสุดท้ายของคุณถ้าเกิดคุณสามารถดึง สี่พัน นี้กลับไปได้ เสมอกันทันทีที่คนละ สี่พัน แค่คุณต้องถอดรหัสแล้วดึงกลับไปให้ได้แต่แชมป์ครับแชมป์สมัยที่ห้า ก็อยู่ที่ตรงนี้เหมือนกันถ้าคุณจะปิดจ็อบไปเลยเนี่ย เก็บไปอีก แปดพัน หรือ ถ้าอยากจะคืน Davinci หรือให้กับทีมสตีลก็เก็บไปอีก
<chuckles>
สี่พัน เกมจะไปต่อหรือเปล่าตอนนี้อยู่ที่คุณวุฒิ นะครับไม่มีโอกาสแล้วต้องกดใช้สิทธิ์และ ดึง สี่พัน นี้กลับมาให้ได้เพื่อตีเสมอ ซึ่งนั่นหมายความว่าโอกาสล้มแชมป์ก็กลับมาอย่างสวยงาม
ค่ะ
สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
หมดทางสู้
หมดทางสู้
โอ้โห
จริงๆ
คุณวุฒิยิ้มเลย
ปิดจ็อบครับ แชมป์สมัยที่ห้าพร้อมกับเงินสะสมอีก แปดพัน บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังให้กับอาจารย์วุฒิของเราด้วยขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยงาม สวยงามครับผมห้าสมัยแล้วสำหรับแชมป์ต่อของเราตอนนี้เงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ เหมือนจะเก็บไม่ได้เยอะแต่พอมาฟังการสรุปปุ๊บเยอะนะเพราะว่าเป็นแชมป์ห้าสมัยแต่ว่าตัวเลขที่สะสมไว้มันนำสมัยไปแล้ว
เยอะจริงๆ อืมค่ะ
ตัวเลขนำหน้านี่นำสมัยไปแล้วครับน้องเชียร์
หมดหนทางแต่ไม่หมดทางสู้อย่างแน่นอนและเชียร์จะบอกว่ามีบางคนน่าสนใจด้วยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกดตอบแต่มาไม่ถึง
อืม
เชียร์ว่าพลังเขาเนี่ยเก็บไว้เพื่อไปอยู่ตรงนั้นเยอะทีเดียวนะคะจะเป็นคนไหนแรนดอมค่ะ นี่ไง
โดนจนได้มาจนได้
เมื่อกี้ ดิฉันไม่ได้พูดชี้นำนะคะ
อ่าฮะ
แต่ควรจะต้องเป็นเวลาของเขาจริงๆเป็นไงคะ เมื่อกี้พอจำได้ไหมคะว่ากดแล้วไม่ได้ตอบเนี่ยกี่ครั้งกันเชียว
ก็น่าน่าจะสองสามครั้งนะครับ
ก็เยอะอยู่นะแต่ตอนนี้โอกาสเป็นของคุณเต็มที่นะคะ
ครับผม
สู้ๆนะคะโชคดีค่ะ
ครับครับผม
สวัสดีครับคุณต้อมครับผมปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
พนักงานบริษัทครับ
เป็นพนักงานบริษัทนะครับ
ครับ
มาอยู่กับเราวันนี้ steal มาได้แล้วนะครับผมถึง สองพัน นะครับแต่น่าเสียดายกว่าจะไปถึงเขานี่ไปโดนข้อละพันข้อละพันแบ่งกับท่านผู้ชมอีก
ใช่
หนึ่งพันแต่ว่าตอนนี้บอกเลยโอกาสที่จะรวบทั้ง
ค่ะ
สองหมื่น เนี่ยอยู่ที่คุณโค่นแชมป์ให้ได้เท่านั้นเอง เห็นตอนที่แรนดอมไปถึงเห็นแบบ เหมือนจะยังไม่ค่อยลงมาเท่าไหร่แต่ว่าพอมาถึงตอนนี้ดูเขาพร้อมมาก
ค่ะ จริงค่ะ
แสดงว่าเปลี่ยน mindset ได้เร็วมากๆเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ อันตรายสำหรับแชมป์ของเรา ห้าสมัยไปแล้วครับคุณต่อ เหลืออีกสิบห้าสมัยเท่านั้นเอง แต่อย่างที่เราจะนับกันนะนับทีละหนึ่ง ใช่ไหมจะได้ไม่เครียดไม่ต้องไปหวังไกลเดี๋ยวอืมเดี๋ยวมันจะเจ็บหนักเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไปทีละ step อย่างที่คุณต่อว่าน่ะถูกต้อง
อืม
ไปครับ Davinci ใส่ให้คนละหนึ่งหมื่นครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ตัวย่อวันศุกร์ จบ ตัวย่อวันศุกร์ จบ ตัวย่อวันศุกร์ จบ
แชมป์ครับเพื่อน เพื่อน ถูกต้องครับ ตัวย่อวันศุกร์ก็ Friday ก็ F R I จบก็คือ
ค่ะ
the N
N
N นะฮะ E N D สะกดรวมกัน friend ก็ถูก
ค่ะ
นะฮะแต่แปลให้ด้วยเพื่อนนะครับผมขึ้นนำก่อนครับ
เพื่อน
หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับแหมพอมาเป็นคุณต้อมคุณต่อเขาไม่ปล่อยหลุดนะ
ในข้อแรก <laughs> ค่ะ
ข้อแรกไม่ปล่อยหลุดเรามาดูดีกว่าว่าคุณต้อมจะต่อยกลับหนักขนาดไหน
อืม
สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลางดึงกลับไปได้กลับมาเสมอกันใหม่ครับที่คนละ หนึ่งหมื่น Davinci ขอสองพยางค์สองพยางค์รหัสเสียงมาครับ
พีชญาอดกลั้น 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 พีชญา
เบอร์
โหมาอีก
อด
เก้า
แล้วค่ะ
กลั้น
คุณอ้นเบอร์เก้านะคะ
พีชญาอดกลั้น พีชญาอดกลั้น
เดี๋ยวนะคะ คุณซีดเพราะเจ็บมือหรือว่าคุณได้ตอบคะ ช็อกนะคะ ตอบว่า
มินทนมนทิน
ถูกต้องครับ
รับเงิน steal พร้อมกับ gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะ
พีชยาอดกลั้นนะพีชยาก็คือน้องมินนั่นเองนะอดกลั้นคือทนมินทนมนทินแบ่งกับท่านผู้ชมไปอีก
ค่ะ
สองพัน
มากค่ะ
ตอนนี้ตัวเลขนะครับผม หนึ่งหมื่น นะฮะเท่าทุนอยู่นะครับผมที่คุณต่อแชมป์ของเราในขณะที่คุณต้อมเหลืออยู่ หกพัน คุณต้อมเพิ่งลงมาให้เวลาแกนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราง้างไว้ก่อนและเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมและ
ค่ะ
Davinci ทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ